จะไปดีหัววอก จะไปตัดผม จีกุง
จิกุง
อืม
ภาษาจีนภาษาจีนภาษาจีนคู
ขอภาษากลางครับ
คู
ป้า
ปาด
ป้า
ฮะ
ป้า
ฮะ
ป้า
ฮะฮะฮะ
ตดดังป้า
ทิงนองนอย สวัสดีค่ะตุ๊กตาค่ะ
เอ็มค่ะ
พวกเราจากช่องทิงนองนอย
เอ็มเป็นคนภาคไหนครับ
เป็นคนภาคใต้ค่ะ
แล้วตุ๊กล่ะ
อีสานค่ะ
อ่าทั้งสองคนรู้จักภาษาเหนือมากน้อยแค่ไหน
ก็คิดว่าตอบได้อะค่ะ
เอองั้นเดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาทายคอนเทนต์ภาษาเหนือกัน โดยให้คนที่อยู่หลังกล้องเนี่ยเป็นคนทาย กติกาวันนี้นะครับก็คือใครตอบได้ให้กดกระดิ่งที่อยู่ข้างหน้า อ่าลองกด <laughs> โอเค
ไม่อะมึงมือใหญ่
เออสมมติถ้าตอบไม่ได้
เอา
ก็กดแล้วโยนให้เพื่อนตอบก็ได้แต่ว่าคุณจะไม่ได้คะแนนนะ
โอเค
โอเคไหมพอปะ
เข้าเข้าใจค่ะ
โอเค เดี๋ยวหมวดแรกนะครับ เราจะเริ่มกันที่หมวดสัตว์
คำแรก ป่าเยียน
ปลาไหล
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
รู้ได้ไงอ่ะ
เขาบอกว่าเขาเก่งมึงนี่
เขาเก่งค่ะจบ
อืม
อย่ามัน
ยอมยอม
คำที่สองกัมบี้
กัมบี
กัม
กัมบี้
กัมบี้
เออกัมบี้
โยนค่ะ
อ่า
แล้วตอบ
กำมะหยี่กำมะหยี่
หมวดสัตว์
หมวดสัตว์หมวดสัตว์
หัวสัตว์ กับ
กัม
แมลงหวี่
ไม่ใช่ค่ะใกล้ละใกล้เคียงละ
อ้วน
แมลงวันค่ะ
ไม่ใช่
พี่วี
มี
คือตอนเด็กๆอ่ะเราจะเอาไม้ยาวๆแล้วก็มัดถุง มัดถุงข้างปลายปลายไม้แล้วก็เอาไปอย่างเงี้ย
ต่อค่ะ
ต่อ
ต่อ
ไม่ใช่ต่อ
ไม่ใช่ค่ะ
มาถุงไงต่อ
มัดถุงแล้วก็ปากถุงเนี่ยเรามันก็จะเกาะตามหญ้าตามใบไม้แล้วก็ค่อยๆเอาไป ครอบมันไว้แล้วก็จับ
แมงเต่าทอง
ไม่
ไม่ใช่
เต่าทองแค่นี้
เป็นพวกเดียวกับผีเสื้อ
เอ่อ
ตั๊กแตน
ใช่
ไม่ใช่เหรอ
มันจะมีลำตัวที่
เออตอบแล้วเหรอ
มันจะมีลำตัวที่ยาวแล้วก็จะมีปีกสี่อันแหน
บาง
ตอบได้เลยไหม
ตอบเลยค่ะ
แมลงปอค่ะ
ถูกต้อง คำต่อไป จิกกุง
จีกุง
จิกุง
อืม
ภาษาจีนภาษาจีนภาษาจีน ยุง
ไม่ใช่
จีกุง
จิกุงอะอ่าเป็นสัตว์ที่กินได้
จิกุง
นอนตากแดด
ไม่ใช่
รถด่วน
ไม่ใช่
จิกุงอะคือมันจะเอาไปทอดกินได้ทอดกินมันแมลงสามารถทอดกินได้ที่แบบเขาขายตามตลาดนัดทั่วไปอะ
ตั๊กแตนค่ะ
ไม่ใช่
อะไร
เมื่อกี้ตอบตั๊กแตนใช่ปะ
เออ
จักรจันทร์
ไม่ใช่ไม่ใช่จักรจันทร์
แล้วดู
อ่ะขึ้นต้นด้วยจอจานเหมือนกันภาษาไทยกลางแล้ว
จิ้งหรีด
เก่งมาก
โอ้ย ให้เขาไปหนึ่งคะแนน
คำต่อไป อีหวก
เออไม่เกี่ยวใช่ไหม
ลูกออส
เก่งว่ะ
เฮ้ย
มันได้ยินมันได้ยิน
มาว่ะ
คำต่อไปคือแมงแซบ
เฮ้ยกูให้มึง
แมงสาบ
เก่งมากนะคะอ่ะ
โอ้
ต่อไปเราจะไปกันที่
ยาวไปเลย
ยาวอะไรก็ได้
หมวดของใช้ คำแรก บัตรตอม
โอ้ย
แปรงสีฟัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ แบบโอ๊ยใส่ไปละติดบัตรตอมกันเนอะ
เฮ้ย
ติดกระดุม
เออ
เอ้ย
เฮ้ยเก่งอ่ะ
คำต่อไป
มาวะ
ป้า
ป้า ป้า
ป้า
ฮะ
ป้าตดดังป้า
จด
ก็ของใช้
ไม่ใช่ปอปลาแต่อากอไก่ไม่โทรไม่โทรคนป้า
ป้า
เออ ปากในปากปาก
ป้าป้า
เข็ม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เอาไว้เป็นของเครื่องครัว
เออเครื่องครัว
ใหญ่หน่อยใหญ่หน่อยใหญ่นิดนึง
กระทะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ใช้คน
ตะตะหลิว
ไม่ใช่
หวักหรือเปล่า
พระพี
เออ
เออ
คำต่อไป น้ำโป
น้ำโป
เออน้ำโป ไม่ก่อนก็คือ
ไม่รู้อ่ะ
แถวบ้านอ่ะก็คือส่วนใหญ่มันจะเป็นสีเหลืองเอาใส่เอาใส่น้ำนี่แหละ
อ่า
ขัน
ไม่ใช่ มีหูหิ้ว
มีหุงหิ้ว
ทับไม่ใช่ ทับไม่ใช่ ปิ่นโต
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เขาบอกว่าใส่น้
ใส่น้ำได้
สงกรานต์
ใหญ่
มีถุง
ก็
ใหญ่นิดนึงเออหูหิ้วหูหิ้วสีขาวอะทั่วไปหูหิ้วสีขาวที่มันเอาใส่ของไปถวายพระ
หิ้ว ถุงหิ้ว
ฟัง
อ๋อสังฆทาน
ไม่ใช่
เอ้า
มันไม่เรียก
มันไม่ได้เรียกสังฆทาน
คุ
เออน้ำพุ
คุ
ขอภาษากลางครับ
คุ
คืออะไรอ่ะ
คุอ่ะ
ครูน้ำโป้
ไม่รู้อ่ะ
อะไรคือครูอ่ะ
ครูน้ำโป้อะค่ะ
กระแป๋ง
กระแป่งคืออะไรอ่ะ
ก็แบ่งก็ยังไม่กลาง
เอ้าเหรอ
ก็แบ่งก็ยังไม่กลาง
กระป๋อง
ไม่ใช่กระป๋อง
ยอมไหม
ยอม
เออ
อ่ะยอมยอม
เฉลยมาเลย
มันมันคือถังน้ำที่เขาเอาใส่ของไปถวายวัดอะที่มันเป็นสังฆทานข้าง
ถังอะ
เอา
ถัง
นอกอะ
แล้วครูไม่ใช่ตรงไหน
สังฆทาน
แต่มันไม่ใช่ภาษากลาง
มันไม่ภาษากลางไง
ขอให้แปลเป็นภาษากลาง
ครูไม่ใช่ภาษากลางเหรอ
อ่ะข้อต่อไป
แล้วเมื่อกี้ใครใครไม่มีไม่มี
คูภาษาอีสาน
คำต่อไป
ไม่เคยเข้าวัดด้วย
มีดยับมีดยับ
มีดอิโต้
โอ้ย มือใหญ่
ไม่ใช่ไม่ใช่
การไกล
ใช่
ถูกต้อง
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อ่า
เก่งอ่ะ
ต่อไปเป็นหมวดประโยค อ่าประโยคแรกประโยคแรกคือจะไปไปนะคุ้นไหม
จะไปไหน
ไม่ใช่จะไปไป
ไม่ใช่
ขอชัดๆอีกรอบหนึ่ง
จะไปไป
จะไปยัง
ไม่
ไม่
จะไปไป
เออ
อืมจะไปไปหนา
เราเราต้องขึ้นอันนี้ด้วยนะ
จะไปไปหนา
จะไปไปอ่ะจะไปไป
จะไปไป
มึงต่อไป
จะไปไป อย่าไป
ถูกต้อง
ถูกต้อง ต่อไป ระวังหนาแก้วมันจัดแล้ว
ระวังนะแก้วมันแตกแล้ว
ยังใกล้เคียงแล้ว
ไม่
แกมันบาดแล้ว
ไม่
ไม่
มึงจะผ่านทำไมเขาบอกระวังระวังนะแก้วมันร้าวแล้ว
ถูกต้องคือภาษาเหนือจัดคือล้าว
โอ้ย จ้ะ
อ๋อ
อ่ามันคือล้าว คำต่อประโยคต่อไปคือจะไปดีหัววอก
ฮะ
ชัดๆอ่ะ
จะไปดีหัววอก
วอก
จะไปดีกว่าไหม
ไม่จะไปดี
ไม่
จะไปที่หัววอก
หัววอก
จะไปตัดผม หรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
เอา
จะไปดีหัววอกจะมาแบบทำไมย่านิสัยจะนี่น่ะจะไปดีหัววอก
อ้วน บัดนี้หัวบอกเหรอ
หัววอกมันแบบดี
ไม่ให้ไปแล้ว
ไม่ไม่
ไม่ใช่ไม่ไปแล้วไม่ไปไหนทั้งนั้นอ่ะอันเนี้ย
อุ้ย
<laughs> ไม่ไปไหนทางนั้นว่ะ
ก็คือประโยคนี้ใช้กับคนที่แบบพูดไม่จริง พูดปลด
อ้วนบัดนี้หัวบอกเหรอ
จะไปไหนก็ไป
ไม่ใช่
กูก็บอก
พูดโปรด
ไม่ไม่ต้องไปแล้ว
อย่าโกหกนะ
ไม่
ไม่
มัน advance กว่านั้นอะ
พอแปลเป็นกลางแล้วก็จะแบบศัพท์มันก็จะดูรุนแรงนิดนึง
เออ
จะไปที่หัววอกแบบใช้ตอนโกรธ
เฮ้ยจะไปที่หัววอก
จะไปไหนก็ไป
เออ
ไม่ใช่
ไม่ไป
ก็เขาบอกไม่ใช่อ่ะ
ไม่ ไม่ไปไหนทางนั้น ก็คือ
ยอมไหมอ่ะ
เออยอมอ่ะ
เออจะไปที่หัววอกก็คือ
ก็คือ
ส
อย่ามาตอแหล
อ๋อ
โอ้ย
อ๋อ
โอ้ย
อืม
จะไปที่หัววอก
เอาไว้ด่าคนอื่นนะ
ว่าไม่ได้
อ่ะสำหรับหมวดภาษาเหนือกะจบไปแล้วเราจะมาสรุปคะแนนกันก่อน ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ไม่ต้อง
ตื่นเต้น
ใครเป็นแชมป์อ่ะ
เราจะประกาศคะแนนคนตีชนะ
ฉันอยู่แล้ว
ก็คือ
ตบโต๊ะหน่อยตบโต๊ะหน่อย
ตื่นเต้นกว่านี้
ตบโต๊ะหน่อยตบโต๊ะหน่อย
ได้แก่
จับมือจับมือกันจับมือกัน เป็นเร็ว
เหมือนไอ้บอร์ดเลยอะ
อะไรอ่ะตาบอดเหรอ
ได้แก่ ตุ๊กตาจ้า จ้า จ้า ชนะกันตีคะแนนหม น่าเชื่อเลย
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่
เท่าไหร่
เจ็ดต่อสาม
ไม่เป็นไรค่ะยังมีภาษาอีสาน
ไปไหน
ไม่ใช่โจทย์แล้วเหรอ
เป็นยังไงกันบ้างครับสนุกไหม
สนุก
สนุกมากอยากให้มีอีก
อยากให้มี
เออแต่ถ้าอยากให้มีต้องทำไง
กดไลค์
กดแชร์
and กด subscribe
ให้กับพวกเราช่อง
ทิงนองนอย สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วเนาะถ้าแบบใครอยากให้เราทายอะไรก็คอมเมนต์ได้เนาะใช่ไหมไป
สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่นวลน้องสาวน้อยปะบงบ่าวน้อยปะทอนยืนงงแม่ชมยงอย่ามางามแต่นอ